สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพว่าที่ร้อยตรีอารีสุวรรณจินดา วันนี้เวลา 17:14 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพว่าที่ร้อยตรีอารีสุวรรณจินดา ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2560 สิริอายุ 83 ปี ว่าที่ร้อยตรีอารีสุวรรณจินดา เกิดวันที่ 28 สิงหาคม 2476 ที่จังหวัดพัทลุง บิดาและมารดาชื่อ นายประมวลสุวรรณจินดา และนางละมุนสุวรรณสุภา สำเร็จการศึกษาวรรณศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต สาขายุทธศาสตร์การพัฒนาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ด้านการทำงานเข้ารับราชการตำแหน่งนักวิชาการป่าไม้ที่องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยเกษียณอายุราชการในตำแหน่งป่าไม้จังหวัดเพชรบุรีในปี 2536 หลังจากเกษียณอายุราชการได้ทำงานต่อในตำแหน่งหัวหน้างานศึกษาพัฒนาป่าไม้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรี และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการฟื้นฟูป่าไม้สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ว่าที่ร้อยตรีอารีสุวรรณจินดาเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านการอนุรักษ์ดินและน้ำได้ปฏิบัติงานถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพัฒนาพื้นที่ห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีที่เคยเป็นป่าเสื่อมโทรมให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ มุ่งมั่นทำงานด้านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วยความเสียสละและจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่คนรุ่นหลัง ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางจินดาสุขสมบูรณ์มีลูก4 คน